และนี่ก็คือจังหวะที่พลาดครับ กับดักลั่นครับทุกคน มือเกือบขาดครับ แล้วก็ผลงานของเราวันนี้ครับ ถุงหนึ่งครับทุกคน โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็จะพาทุกคนเข้าป่ากันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราก็มาใส่กับดักหนูครับ แถวๆต้นน้ำนะครับ ก็บริเวณตรงนี้ก็พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นป่านะครับ เราก็มาใส่หนูบริเวณนี้กันครับ มาลุ้นกันว่าวันนี้นะครับจะได้หนูติดไปกันเยอะหรือเปล่านะครับ ซึ่งวิธีใส่นะครับก็เหมือนเดิมครับ ใส่ตามร่องรอยหรือว่าทางเดินของหนูที่เราคาดว่าจะมีหนูวิ่งมาตอนกลางคืนนะครับ ก็ใส่ไว้ครับ เผื่อมันผ่านมาแล้วก็เห็นนะครับ เนี่ยใส่เรียบร้อยแล้วก็มัดหลักให้เรียบร้อยครับ กันมันยังไม่ตายแล้วก็มันหนีครับ โอเคทุกคนไปกันต่อครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังตั้งใจใส่ครับ หมายดีๆเลยตรงนี้ มีลุ้น 100% ใช่ไหม <laughs> มีลุ้น 100% <laughs> อย่างว่าครับวันนี้มากันสามคนครับ แต่ว่าช่วยกันใส่สองคนครับ คนละฝั่งนะฮะ ก็พี่ชัยใส่ฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็ผมก็มาใส่ฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ใส่เรียบร้อยก็อ่อยข้าวโพดไว้เหมือนเดิมครับทุกคน เนี่ยดูครับ ทำเลของเราในแต่ละจุดครับ ถือว่ามีลุ้นแล้วครับทุกคน คาดว่าหนูน่าจะมีตลอดนะครับตรงนี้ แค่ไม่รู้ว่าตัวเล็กว่าตัวใหญ่แค่นั้นเองครับ พื้นที่แคบมากครับ ต้องค่อยๆสอดลงไปครับ แล้วก็มาถึงจุดนี้ครับ ประมาณครับ ตรงนี้หญ้ามันรก แล้วก็จังหวะนี้ครับ ลั่นครับทุกคน เกือบโดนมือครับ ใส่หัวไม่ไหวเลยครับ ถ้าพลาดหนีบมือเข้าไปนี่คงได้เจ็บกันน่าดูครับทุกคน เอาใหม่ครับ ต้องค่อยๆใส่ตรงนี้รกครับ ไม่ได้ถางทางไว้ก่อน ต้องค่อยๆใส่ครับ ถ้าเมื่อกี้ลั่นโดนมือนี่แย่เลยครับทุกคน หลังต่อไปครับเราก็จะใส่ทำเลประมาณนี้ครับ ง่ายๆ ก็กระจายความเสี่ยงกันไปเอาครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ พี่ชัยใส่แถวพวกเศษไม้นะครับ ก็ถือว่าเป็นทำเลอีกจุดหนึ่งที่ก็น่าลุ้นเช่นเคยครับ ดูทำเลแต่ละที่ครับ ก็ถ้าแถวนี้ก็ลุ้นหนูหวายครับ ไม่รู้ว่าจะมีมาติดหรือเปล่านะครับ ก็เวลานี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นนะครับ แล้วก็มาใส่กับดักเอาไว้ครับ ในพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูกับดักของเราว่าจะติดหรือเปล่านะครับ จะได้กี่ตัวกลับบ้านครับ โอเคครับทุกคนเช้านี้เราก็มาเช็คกับดักกันที่เรามาใส่เมื่อวานนะครับ ก็มาดูกับดักของเรา ครับว่าติดหรือเปล่านะครับ ดู โอ้โหทุกคน เหยื่อของเราหายหมดเลยครับ ข้าวโพดที่เราเสียบไว้แล้วก็ที่อ่อยไว้ครับ หมดเกลี้ยงเลยครับทุกคน อันนี้ต้องเซียนขนาดไหนเนี่ยโอ้โห เอาไปขนาดนี้แล้วกับดักยังไม่ลั่นครับ
โอ้ อะไรวะ กับลั่น แต่มันมาถือ
เนี่ย
นั่นแหละสันนิษฐานไว้เลยถ้าไม่ใช่ตัวใหญ่เกินก็ตัวเล็กเกิน
ใครเตี้ย
ได้กระหางเอาไปผัดกะเพรา
นั่นละ โอ้ยตัวแม่ง ใหญ่เกิน
นี่ ไซส์8 โล
8 โล โอ้โหวันนี้ได้แต่ตัวเล็กนะครับมาดูของพี่กัน ของพี่ก็ตัวไม่ใหญ่ครับ ไม่ทำเลตรงนี้เจอแต่ตัวเล็กครับ ตัวเมื่อกี้ก็เซลๆกันไปครับไม่ไหวครับ ทำเลอย่างสวยครับแต่ว่าเจอแต่หนูตัวเล็กครับจริงๆเราก็ ต้องเข้ามาดูเหยื่อ ว่ากับดักของเราตอนประมาณค่ำๆครับก็มาเช็คกับดักอีกรอบนึง แต่ว่า มันอยู่ไกลครับเราไม่ได้มา ทางมันไกลแล้วก็ทางมันไม่ค่อยดีครับ วันหนึ่งมารอบเดียวก็พอครับ มาดูตรงนี้อีกหลังหนึ่งครับว่าจะได้ตัวใหญ่หรือเปล่า โอ้โหทำเลอย่างนี้เจอแต่ตัวเล็กอีกแล้วครับทุกคน วันนี้ท้อเลยครับ ดูสิแต่ละตัว ไม่ไหวครับมาดูของเราบ้าง เนี่ยทุกคน เจอหนูเซียนอีกแล้ว เอาเหยื่อของเราไปหมดแล้วครับแล้วไม่ลั่นนะครับ นี่เราใส่บางมากเลยนะนี่ก็ยังไม่ลั่นครับไม่เป็นไร เราใส่ไว้เหมือนเดิมครับไว้พรุ่งนี้เช้าเรามา ดูกันอีกวันหนึ่งนะครับ ว่าจะได้เยอะกว่าวันนี้เราได้น้อยกว่านี้ครับแล้วก็มาดูหลังนี้ครับทุกคน โอ้โหตัวเล็กอีกแล้วครับ วันนี้ไม่ค่อยสู้เลย เจอแต่หนูตัวเล็กครับ แทบท้อครับใส่โคตรเยอะได้แต่หนูตัวเล็กครับไม่เป็นไรใส่ไว้อีกคืนนึงครับพรุ่งนี้มาดูกันใหม่ แล้วก็มาดูหลังนี้จะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกคน เงียบเหงาจริงๆแถวนี้ ทางของมันนี่อย่างเยอะใส่จริงไม่เจอสักตัวเลยครับ มาดูทำเลที่เรามาใส่ครับ ตรงนี้ใส่บริเวณที่มีต้นไผ่ล้มนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช่นเคยครับ ตรงนี้ก็ใส่ที่กอไผ่ก็ไม่ติดครับ แล้วก็มาดูหลังนี้ครับ ความหวังครับทุกคน เนี่ยครับ ของแท้ ที่เราต้องการต้องไซส์นี้ครับ ต้องใหญ่แบบนี้ครับทุกคน ไซส์นี้นี่หายากเลยนะครับ เนี่ยครับ หนูหวายสวยๆครับทุกคน โอ้ ไซส์นี้นี่ไม่ต่ำกว่าครึ่งโลทุกคน ดูครับทำเลที่เรามาใส่ ทำเลสวยขนาดเนี้ยมันยังไม่ติดเลยทุกคน โอ้โห เกือบจะจนปัญญาละ เนี่ยวันนี้ครับก็ได้ถุงนึงครับ สรุป สุดท้ายนี่ก็ได้กระจ้อนอีกตัวหนึ่งครับ เอาใส่ไว้เหมือนเดิมครับ ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เราก็จะมาเช็คอีกวันหนึ่งวันที่ 2 นะครับ เราดูคลิปที่ 2 ได้ สำหรับของวันนี้นะครับ เราก็จะมาสรุปยอดกันก่อนว่าได้กี่ตัว นี่ครับตัวแรกครับ กระจ้อนครับ ตัวที่ 2 ครับ หนูหวายครับ ต้องไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ครับถึงจะน่าพอใจ แล้วตัวที่ 3 ครับ พอได้ครับ ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 แล้วก็ตัวที่ 6 ตัวที่ 7 ครับ แล้ววันนี้ตัวที่ 8 ครับ เหลือตัวสุดท้ายครับ ตัวที่ 9 ครับ โอ้โห ใส่หัวเลยครับ โคตรเล็กเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวจะเอาหนูทั้งหมดมาให้ดูครับ ก็ถ้ารวมๆก็โลกว่าครับ เกือบ 2 โล แต่ว่าเดี๋ยวเราจะคัดหนูเล็กทิ้งนะครับ ก็เอาแต่ที่เอาไปแล้วก็เรากินครับ นี่ครับ ก็โอเคครับ ถือว่าน่าพอใจครับ เอาไว้พรุ่งนี้เรามาดูกันต่อเช้าที่ 2 ว่าจะได้เยอะกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ เจอกันครับทุกคน